ประกาศถึงพี่น้อง The Kop ทั่วสยามประเทศชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลคนเดิมกลับมาแล้วเพจเก่าอาจจะปลิวไปแต่จิตวิญญาณและความบ้าคลั่งของเราไม่เคยหายไปไหนพวกเขาลบเราได้แต่พวกเขาฆ่า passion ของพวกเราไม่ได้บ้านหลังใหม่ของเราพร้อมแล้วที่นี่จะยังคงเป็นพื้นที่สำหรับ The Kop พันธุ์แท้ที่มีใจให้แต่ลิเวอร์พูลวิเคราะห์เจาะลึกถึงเครื่องจัดเต็มทุกอารมณ์หลังเกมเหมือนเดิมมาร่วมกันสร้างตำนานบทใหม่ทวงคืนพื้นที่ของเรากดติดตามเพจใหม่ของเราด่วนแล้วช่วยกันแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่าพวกเรากลับมาแล้ว You will never walk alone แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่าง description นี้นะครับแฟนๆไปร่วมสนุกด้วยกันร่วมเชียร์ไปด้วยกันเหมือนเดิมชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกลับมาแล้ว สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนไม่ใช่โรดิโก้หงแดงวางบาโกล่าเป้าหมายแรกเสียบปีกซ้ายแทนดิอาซ ว้ายคือพลิกไปพลิกมาแต่กูปวดหัว จูเลียน ลอเรนนะครับนักข่าวคนดังจาก อี เอส พี เอ็น Sport สื่อกีฬาชั้นนำรายงานมาว่า ลิเวอร์พูลสโมสรแชมป์พรีเมียร์อังกฤษนะครับกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวบาสลีบาโกลา ปีกซ้ายตัวจี๊ดของปารีสแซงต์แชร์แมงไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตยังคงเดินหน้าคว้าตัวนักเตะใหม่อย่างต่อเนื่องแม้จะใช้จ่ายเงินไปกว่าสองร้อยล้านปอนด์แล้วนับตั้งแต่เปิดตลาดการซื้อขายนักเตะรอบนี้โดยล่าสุดพวกเขากำลังมองหาตัวรุกคนใหม่เข้ามาแทนที่ลุยดิอาร์ตปีกชาวโคลอมเบียที่กำลังจะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้วางตัวโรดิโกโกเอสปีกทีมชาติบราซิลจากเรอัลมาดริดเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งที่จะมาทดแทนในตำแหน่งของดิอาร์ตแต่ลอเรนซ์อ้างว่าหงแดงได้ผลักดันดิวบาโกล่าขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกเรียบร้อยแล้ว ลอเรนซ์ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลชื่นชอบในฝีเท้าของนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เป็นอย่างมาก แต่ก็รู้ดีว่าการเปิดฉากคว้าตัวบาโกล่าก็เป็นเรื่องยากพอสมควรเนื่องจากลุยเอนริเก้โค้ชเปเชไม่ต้องการปล่อยผู้เล่นออกจากถิ่นปาร์คเดอะฟรังซ์อย่างไรก็ตามฮิวเชื่อว่าบาโกล่าจะเป็นการเซ็นสัญญาในฝันสำหรับลิเวอร์พูลโดยมองว่าดาวเตะในวัยยี่สิบสองปีเป็นคุณสมบัติที่ครบถ้วนตามที่หงแดงต้องการทั้งความเร็วเทคนิคและความหลากหลายรวมถึงอายุการใช้งานได้อีกหลายปีสำหรับบาโกล่าย้ายจากโอลิมปิกลียงมาเล่นกับเปเชเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และก็กลายเป็นตัวหลักมาโดยตลอดโดยลงสนามไปรวมทุกรายการหนึ่งร้อยสามเกมซัดไปยี่สิบหกลูกพร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงหนึ่งสมัยและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยนะฮะ ว้ายค่าโตว่าแม่นทะลุลอยอีกคือเก่าวะบ่เป็นหยังดอกหงเฮารวยอยู่แล้วพี่น้องจวดคือเก่า พ่อหมีรับโบหรือคิงโมสล็อตคอนเฟิร์มหงแดงได้ท่านรองคนใหม่แล้วนะจ๊ะ อาร์เนอ สล็อตเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลยืนยันนะครับว่าได้ตัดสินใจเลือกนักเตะที่จะเข้ามารับบทตำแหน่งรองกัปตันทีมคนใหม่ของทัพหงแดงเรียบร้อยแล้วหลังจากรองเทนส์อเล็กซานเดอร์โนที่เคยรับหน้าที่นั้นนะครับย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดเมื่อเดือนที่ผ่านมา ในวันที่ผ่านมานะครับตำแหน่งรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ว่างลงและหงแดงก็มีตัวเลือกมากมายสำหรับบทบาทนี้อาทิโมเมดซาลาห์ที่ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสสูงสุดแต่อลิซงเบเกอร์และแอนดี้โรเบอร์สันซึ่งต่างก็มีบทบาทผู้นำภายในทีมก็ถือว่าเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆเช่นกันแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแต่สล็อตได้กล่าวหลังจบเกมกระชับมิตรที่พ่ายเอซีมิลาน สองสี่ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าเขาได้ตัดสินใจเลือกผู้ที่จะเข้ามารับตำแหน่งรองกัปตันทีมไว้แล้วแต่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวบุคคลดังกล่าวโค้ชดัตนะครับในวัย สี่สิบหก ปีกล่าวว่าผมคิดว่าตอนนี้เรามีผู้นำเพียงพอแล้วการตัดสินใจได้ข้อยุติเรียบร้อยแต่ตอนนี้ผมยังไม่ขอเปิดเผยว่าเราจะรับบทบาทรองกัปตันทีม ผมเพียงแค่อยากจะบอกว่าเรามีนักเตะหลายคนที่สามารถรับบทบาทนี้ได้ในปีนี้ลิเวอร์พูลเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในทีมทั้งในเชิงโครงสร้างและทีมงานเบื้องหลังสตาฟโค้ชนักเตะใหม่และแนวทางการเล่นโดยกลุ่มผู้นำภายในทีมมีความสำคัญอย่างยิ่งที่ช่วยรักษาเสถียรภาพและผลักดันให้ทีมเดินหน้าก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันมีนักเตะหลายคนที่เคยผ่านประสบการณ์ในการสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติของตัวเองแล้วหลายรายทั้งในฐานะกัปตันชั่วคราวและถาวรอาทิซาร่าโรเบอร์สันโซบอสไลเอนโดแบสลีและอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นต้น สำหรับช่วงเวลาที่มีการเปิดตัวรองกัปตันทีมอย่างเป็นการ ยังไม่มีการกำหนดชัดเจนนะครับแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะเกิดขึ้นก่อนการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนหน้า นับถอยหลังสู่ทางออกสมิการสอลางหงแดงสิ้นซัมเมอร์นี้นะครับหลังสถานการณ์ภายในทีมนั้นบีบคั้นถึงทางแยกสมิการเตรียมตัดสินอนาคตกับลิเวอร์พูลหลังจบปรีซีซั่นท่ามกลางความสนใจจากหลายทีมดัง สัญญาณเตือนดังขึ้นสำหรับอนาคตของกอตตันสมิการกับลิเวอร์พูลนะครับเมื่อแหล่งข่าววงในระบุว่ามีความเป็นไปได้สูงที่แบ็กซ้ายเลือดกรีดรายนี้นั้นจะเก็บกระเป๋าอำลาทีมในช่วงท้ายของตลาดนักเตะฤดูร้อนนี้ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตในเวลานี้หงแดงมีตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายถึงสามคนได้แก่โรเบอร์สัน คาเกตและตัวเขาเองซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวบีบให้สมิกัสต้องพิจารณาถึงอนาคตโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ขณะเดียวกันสมิกัสก็ไม่ได้ไร้ซึ่งทางเลือกเมื่อมีสโมสรระดับท็อปจากพรีเมียร์ลีกและลาลิกาสเปนพร้อมอ้าแขนต้อนรับเข้าไปร่วมทีมโดยการตัดสินใจครั้งสุดท้ายจะมีขึ้นหลังจากการทัวร์อุ่นเครื่องปรีซีซั่นสิ้นสุดลงนะครับ หงแดงผงาดฟันรายได้การถ่ายทอดสดกว่า สามสิบสามจุดห้า ล้านเหรียญจ่อรับทรัพย์ก้อนโตต่อเนื่องจากดีลใหม่พรีเมียร์ลีก หงแดงของเรานะครับครองบัลลังก์แชมป์ควบตำแหน่งเจ้าพ่อคอนเทนต์กวาดรายได้มหาศาลตอกย้ำสถานะมหาอำนาจลูกหนังขุมทรัพย์แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลรับทรัพย์ สามสิบสามจุดห้า ล้านเหรียญจากจอทีวีเตรียมรับทรัพย์ระลอกใหม่หนุนทัพป้องกันแชมป์ ลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดนะครับไม่เพียงแต่จะเฉลิมฉลองความสำเร็จในสนามแล้วแต่ยังโกยรายได้ก้อนมหึมาจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดโดยมีรายงานยืนว่าหงแดงฟันเงินเข้าคลังไปแล้วกว่า สามสิบสามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐจากการที่เป็นทีมที่ถูกเลือกให้การถ่ายทอดสดมากที่สุดถึง สามสิบ เกมตอกย้ำสถานะทางด้านการเงินที่แข็งแกร่งก่อนเปิดฤดูกาลป้องกันแชมป์ที่กำลังจะมาถึง รายรับก้อนนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเมื่อคลื่นเม็ดเงินระลอกใหม่กำลังจะซัดเข้าสู่แอนฟิลด์ในฤดูกาลหน้าจากข้อตกลงลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฉบับใหม่ของพรีเมียร์ลีกที่จะเพิ่มจำนวนแมตช์การถ่ายทอดสดในสหราชอาณาจักรไปอีก เจ็ดสิบ นัดต่อฤดูกาลซึ่งนั่นหมายความว่า Facility Fee ที่จะไหลเข้าสู่สโมสรอย่างต่อเนื่องและมากขึ้นกว่าเดิม พลังดึงดูดมหาศาลเบื้องหลังรายรับที่ทรงพลังเบื้องหลังรายรับมหาศาลคือฐานแฟนบอลที่ทรงพลังทั่วโลกข้อมูลจากนิวเซนซึ่งเป็นหน่วยงานวิเคราะห์ข้อมูลระดับโลกชี้ชัดว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรพรีเมียร์ลีกที่มีผู้ชมการแข่งขันสะสมสูงสุดตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ด้วยตัวเลขสูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านคนโดยมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดในตลาดสำคัญอย่างจีนบวก สามร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และในสหรัฐอเมริกาบวก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรวมถึงการสร้างสถิติผู้ชมสูงสุดในอเมริกาถึง สองจุดสองแปด ล้านคนในเกมที่พบกับอาร์เซนอลเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ของบัลลังก์โลกโซเชียลตอกย้ำความเป็นแบรนด์ระดับโลกไม่เพียงแต่บนจอโทรทัศน์ในโลกดิจิทัลหงแดงก็ยังคงครองความเป็นเจ้าแห่งการมีส่วนร่วมบนโลกโซเชียลมีเดียเป็นปีที่สองติดต่อกันข้อมูลจาก Banket File Analysis ยืนยันว่าตลอดฤดูกาลที่คว้าแชมป์ สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สโมสรสร้างยอดจากการมีส่วนร่วม Engagement ได้เกือบ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านครั้งโดยทิ้งห่างอันดับที่สองถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังคงเป็นทีมพรีเมียร์ลีกที่มียอดชมวิดีโอสูงสุดด้วยตัวเลข หนึ่งจุดสามสาม หมื่นล้านครั้ง ด้วยความสำเร็จในสนามที่จับต้องได้ประกอบกับสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งจากรายได้จากการถ่ายทอดสดและอิทธิพลที่ยากที่หาใครเทียบได้บนโลกออนไลน์ทำให้ลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เน สล็อตกำลังอยู่ในจุดที่พร้อมที่สุดที่จะต่อยอดความสำเร็จและเสริมความแข็งแกร่งเพื่อรักษาบัลลังก์แชมป์ต่อไปในระยะยาว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ